Fully to make this the big showcase. Live coverage next on EA TV. Excitement in the Parisian air. We're at the Pac des Princes here in the French capital. I'm Derek Ray and my commentary eh. partner as always um, is Stuart hey, Robson. You and every reason to believe we're in for an entertaining match here. Stuart, what are your expectations for oh. today?

มันดึงด้วยเราระวังยิงยอไปเลยต่อเข้ากลางเอ้าโอ้ยอย่างนี้ได้ไม่ส่งสวยขออย่างเลยโอ้ยโดนดึงสักไม่ถึงมองเลยไอ้ยุ่ยิงกี้กดยิงแล้วโอ้ and a decent delivery or danger averted for now Al is it going to end up being productive for them that's a nice looking ball appear to be in two minds oh. oh. that will help the cause เอาไงไม่ล้าเอาล้ำเหรอไม่ล้ำแต่มึงมาช้าสวยสวนส่วนสวนสวนเรียบวิ่งขึ้นมาโอ้โหได้อยู่จิ้มโดนอยู่เอ้าโอ้โี่พี่โอ้โหทำไมเบาะนะจับก่อนแล้วด้วยนะประเด็นของของพี่เราเอง สวยอละล้วโอ้โหหลัขมงกวิกเออจับยาวพี่ลองนะพี่ลองนะพอใจไม่ใช่ปะทำไมเป็นท่าน,นี้วะแต่ยาวไปไงพี่ยิงจังหวะแรกไม่ได้เลยใช่เหรอ สั่งพี่ไอพี่ออกมาแล้วยิงไกลสวยโค้งออกมาน่าควาใส่เยออกมาไอ้สั่งเหมืเลยน่าจะร้อนกันแหละร้อนด็กโดยเฉพาะไอ้ปีกที่มันชอบเลี้ยงแหละ จับสนคานเลยสวยสวยโอ้โหย้อนขอเองเลยไปพี่ร้อยอูแล้วพี่เอีเอาเอาโอ้ยยิงออกร้อยเลยร้อยพี่ไม่เห็นตัว วิ่งโดนดักว่าแล้วมันจะถึงตัวก่อนครูก็ต้องมาแทนที่เนี่ยโอ้ยนขี้เหี้ยไปพี่มาที่ตรงนี้อุ้ยเรียบร้อยกราฟพุ้มผมจัดเลยเป็นกราฟเลยว่ะดูมันดูดำไอ้ดูความแรงเลยอุ้งหมดสิ้นไปบัตรไม่งูแรงเกิน โ้ติดจะไปได้น่าจะได้คับ9-29ชนดนึงแล้วที่เสื้อเบาียบรอยอ๋ออุ้ยผูว่าแล้วชอบส่งยัดขี้ขอเลย สวัสดีคร no, <But it S 1> ับผมสวยอุ้ยยิงบอลไปนิดนึงในที่หางเลยเหรอไม่โดดเลยมดนอด

อของจริงอย่างเงี้ยออได้นี่ชนะอี่บายไปแล้ววะนี่จเจออธบายสองตาติดเดี่ยวหายไปเลยคุี่ับสาวเนี่ยไม่รู้เดี่ยวเล่นเซนโลอ่ะมันเ ต่อให้วิ่งไปก็ไม่ดันอทนรผมกลับรพี่ยิงพี่ยิงไมมันลากไปยาวอวาันวะกลับบอลยาวยาวมากอะไรอีกาเงีทอะไรอี่ล,ล่นโทรศัพท์อยแล้วนะไปพี เลียน้อยไกวย่งหูมคว้าหมัเลยวะงได้สักลูกเต็มข้อแล้วนะแล้วดูบอดันเข้าได้เหอไม่ล้มเว้ย เอาบอลเอาบอลเออไปเอาเอาบอลนะครับไม่ใช่ติดโอ้แล้วมันวิ่งไปไหนอ่ะยืนเต้นที่อะไรหรอเออผ่านเวลาทีมเตงเฉยหักกอลเทคอน้่อยเลียบ ลอยโอ้ยมิวเยอะข้คอ้อห่วงโค้งใส่เลยเยอะข้ออ้อเกมนดีๆเลยเกมโอ๊ยโอ้ยแม้นเอาหัวมาลั่นขั้นหรอวะ เรียบร้อยฟิลโอ้โห <c oughs> ยิงไม่ดีเลย <c oughs> มันไปต่อไม่ได้แล้วพี่เอตัวหลังมันรู้แล้ว <c oughs> แต่หมายถึงว่ายิงไม่ฉีกนะ้าจปรย่เรียบร้อยเป็นไงเล่า <c oughs> ไม่พอใจมากๆ <c oughs> ยังกล้าถามอีกเหรอ ยืนเอ๋อให้สัขาดนะลึกใหญ่เลยโอ้โหไอ้เขยกวีคนเร็วเลยอลารำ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 ปล่อยเลยเฮ้ยเอาไม่ลรำเลยไม่ลรำไ,ได้ไงอ่ะมันนับลูกจ่ายยังไงอ่ะไอ้เคี้ยมันไม่มีใครมันไม่มีใครเลยพี่มองอยู่ I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take.